ในขณะที่คาซึกิกำลังจะซักผ้าครับน้องมิลิก็บอกว่าหนูอยากทำด้วยจังคาซึกินี่ก็ลังเลเล็กน้อยครับก่อนที่จะอุ้มน้องขึ้นมาแล้วก็สอนน้องเทน้ำยาซักฟอกครับเอาค่อยๆเทนะแต่พอเทลงไปครับไม่นานเนี่ยน้ำยาก็หกซะงั้นคาซึกินี่ก็เหวอเลยแต่น้องก็บอกว่าสนุกจังขออีกขออีกขอรถที่ทำหกนะและรอบนี้นะครับน้องก็เทดีขึ้นคาซึกิก็โล่งใจเลยแต่ถ้าว่าน้องก็เพลินไปหน่อยครับเทจนล้นออกมาเต็มเลยน้องนี่ก็ขำกักๆครับแต่พ่อนี่เครียดเลยแล้วมิลิจังก็ไปนั่งเล่นอยู่โซฟาครับซึ่งน้องก็ได้เห็นว่าพ่อเลนี่กำลังวิ่งบนลู่ครับน้องก็เลยบอกว่ามิลิจังก็อยากเล่นเหมือนกันก่อนที่จะขึ้นไปปีนบนลู่ครับและก็เอามือเนี่ยไปกดปุ่มเพิ่มความเร็วจนสุดเลนี่เหวอเลยครับบรรลัยละวิ่งจนหอบแดกส่วนเจ้าลิงน้อยนะครับก็ขำกักอยู่ตรงนั้นชอบอกชอบใจพ่อจริงๆดื้อมากๆเลยเด็กคนนี้ยังยังไม่หมดแค่นั้นครับน้องนี่วิ่งไปปีนเคาน์เตอร์ห้องครัวครับตอนที่พ่อคาซึกิกำลังทำอาหารอยู่ซึ่งพ่อคาซึกินะครับก็หันเข้าไปดูแต่ไม่ทันสละเพราะตอนนี้น้องคว่ำปังงางครับเครื่องเทศเครื่องแป้งนี่กระจายเลยน้องบอกว่าขอโทษค่ะแต่ดูไม่สำนึกสักนิดแล้วน้องก็ยังซุกซนไปทั่วบ้านครับเอาเครื่องดูดฝุ่นมาเล่นทำห้องน้ำเละไปด้วยฟองสบู่ทำกระถางดอกไม้ของพ่อเลยนะครับตกแตกเอาง่ายๆก็คือช่วงนี้เนี่ยบ้านคาซึกิยับมากๆคือน้องดื้อเกินนะครับแล้วทั้งสองพ่อนะครับก็พาหนึ่งลูกในไปเล่นสนามเด็กเล่นเลกับคาซึกิก็ดูเหนื่อยมากๆคาซึกิก็พูดว่าไม่รู้ว่าพวกเราจะลำบากแบบนี้ไปนานแค่ไหนโดยเฉพาะตอนที่รับงานเนี่ยยิ่งจะยากกว่าเดิมก่อนที่ตอนนั้นคาซึกิจะได้หันไปเห็นรถเมล์คันหนึ่งครับที่เขียนว่าฟูตะบะรับดูแลเด็กสองพ่อนี่ก็มองหน้ากันเลยครับตอนนี้น่าจะหาทางแก้ปัญหาได้แล้วจากนั้นคาซึกิก็ได้เข้าไปค้นหาสถานรับดูแลเด็กครับเพื่อจะส่งมิริจังนี่ไปอยู่ที่นั่นในขณะที่เขาไปทำงานเอาง่ายๆก็คือมันก็เหมือนเนอร์เซอรี่ไม่ก็ศูนย์พัฒนาเด็กนั่นแหละครับมิริจังก็ถามนะว่าสถานดูแลเด็กนี่คืออะไรเหรอคาซึกิก็บอกว่ามันเป็นสถานที่ที่มีพี่สาวสวยๆใจดีกับน้องไงมีทั้งปลาทรายทะเลมีทั้งปลาลิ้นหมาหน้าตาน่ารักเลยก็บอกว่าว้าวน่าสนใจจังเดี๋ยวเองก็เชื่อด้วยเหรอเนี่ยน้องมิลิก็ตาลุกวาวเลยครับหนูอยากไปจังเลยก่อนที่จะร้องเพลงปลาทรายแดงปลาลิ้นหมาและก็ปลาทูน่าครับและคาซึกิก็ได้พบว่าแถวๆบ้านเขาเนี่ยมีสถานรับดูแลเด็กนี่เพียบเลยมีทั้งบ้านรับเลี้ยงเด็กเนอร์เซอรี่และก็อนุบาลและก็เจ้าหน้าที่ดูแลเด็กฟรีแลนซ์ซึ่งเลก็สงสัยนะว่าสถานดูแลเด็กกับอนุบาลนี่ต่างกันยังไงคาซึกิก็บอกว่าคล้ายๆกันครับต่างกันก็แค่ชื่อและคาซึกิก็ได้เจอข้อมูลต่างๆมากมายครับของสถานรับเลี้ยงเด็กคาซึกิก็พูดนะว่าแบบนี้ต้องช่วยเราได้เป็นกองแน่ๆก่อนที่คาซึกิจะได้โทรไปยังสถานรับดูแลเด็กที่ต่างๆครับพอโทรไปแล้วเนี่ยมันก็ไม่ได้สักที่นะครับเพราะบางที่ก็มารับเพิ่มเพราะว่าเต็มแล้วบางที่ก็บอกว่าให้ไปติดต่อสำนักงานราชการก่อนคาซึกิก็โวยวายเลยครับว่าตูไม่เห็นจะรู้เรื่องเลยแค่ฝากเลี้ยงเด็กแค่นี้จะยุ่งยากอะไรขนาดนี้เลก็ถามนะว่าแล้วจะเอายังไงดีล่ะพอมองไปที่มิลลี่ครับตอนนี้น้องก็เตรียมพร้อมแล้วแต่งตัวพร้อมมากๆถึงเวลาไปบ้านรับดูแลเด็กแล้วน้องได้กล่าวไว้ครับด้วยความตื่นเต้นและพอเช้าวันต่อมาครับคาซึกิก็ได้พาบิลลี่จังนะครับไปสำนักงานเขตเพื่อไปหาที่ฝากดูแลเด็กครับซึ่งต่อไปนี้ผมขอเรียกว่าอนุบาลนะครับเพราะว่าเรียกว่าบ้านดูแลเด็กเนี่ยมันดูแปลกๆไปหน่อยพอไปถึงนะครับพวกเขาก็ถามพี่สาวพนักงานว่าถ้าจะไปแผนกเด็กต้องไปตรงไหน พี่สาวก็บอกว่าถ้าจะไปแผนกเด็กเนี่ยต้องขึ้นไปชั้นสี่พอขึ้นไปถึงครับพี่สาวพนักงานก็เรียกไปจับบัตรคิวและรอจนกว่าจะเรียกเบอร์ซึ่งคิวที่ได้นะครับก็ประมาณหนึ่งร้อยสี่สิบสองเป็นคิวที่ต้องรอนานมากๆเพราะตอนนี้นะครับคิวอยู่ที่หนึ่งร้อยสามถึงหนึ่งร้อยสิบหกระหว่างรอนะครับมิลิจังนี่ก็สนมากพอรอไปเรื่อยๆครับตอนนี้ก็กินเวลาไปเยอะมากๆทั้งสองพ่อเนี่ยก็เริ่มเบื่อแล้วจนพ่อเลกับมิลิจังนะครับหลับไปทั้งคู่พอมาถึงคิวหนึ่งร้อยสี่สิบสองครับพอคาซากินี่ก็ถึงอ้าปากเลยครับด้วยความโล่งใจแต่ขอบตานี่แบบดำมากๆเลยพอเข้าไปหาพี่พนักงานนะครับพี่พนักงานชายนี่ก็ไล่ยาวเลยครับยังกับ เอ ไอ สปอยหนังแน่ข้อมูลนี่แน่นเอียดเลยครับพอคาซากินี่ก็ถึงกับตาเหลือกเลยครับตูต้องทำหมดเลยเหรอวะเนี่ยพอกลับมาถึงบ้านครับพอคาซากิถึงกับกรีดร้องครับกับงานเอกสารตูจะบ้าตายอยู่แล้วเอกสารเยอะเกินเป็นนักฆ่าไม่มีการบันทึกรายได้ครอบครัวหรอกไฟเลยก็บอกว่าเราติดสินบนเอาดีไหมคาซากินี่ก็แบบเออแบบนี้ก็ดีเหมือนกันก่อนที่จะตัดสินใจครับโยนเอกสารทิ้งมิริจังก็วิ่งเข้ามาห้ามเลยครับอย่านะก่อนที่น้องจะได้เอาหัวนะครับพุ่งใส่ท้องของพ่อดังเฮือกเลยแล้วน้องก็ได้คว้าเอกสารมาไว้ในมือครับแล้วก็บอกว่าพ่อขี้โกหกไหนบอกจะให้หนูเข้าอนุบาลไงก่อนที่น้องจะได้ร้องไห้ออกมาครับเลก็พูดกับคาซึกิว่าช่วงนี้เนี่ยนายทำผู้หญิงร้องไห้บ่อยนะคาซึกินี่ก็บอกก็ได้ก็ได้เดี๋ยวฉันจะทำเอกสารปลอมขึ้นมามิริจังก็ไม่เข้าใจครับว่าคืออะไรเลก็บอกว่ามันก็เหมือนกับการทำกระดาษขึ้นมาแบบโกหกโกหกนั่นแหละคาซึกิก็บอกว่าฉันจะแฮกข้อมูลเข้าไประบบราชการและก็ทำข้อมูลรับรองที่อยู่ขึ้นมาเลก็บอกมิริจังว่ามันคือการทำเรื่องไม่ดีนั่นแหละน้องก็สงสัยนะครับว่ามันคืออะไรแต่พ่อคาซึกิก็บอกว่าไว้ค่อยโตก่อนแล้วค่อยเล่าให้ฟังละกันพ่อเลก็บอกว่ามันคือการที่พ่อคาซึกิเนี่ยทำให้หนูได้เข้าโรงเรียนอนุบาลไงลูกน้องก็ดีใจมากๆครับเมื่อได้ยินแบบนั้นจากนั้นในวันต่อมาครับทั้งสามพ่อลูกเนี่ยก็ได้เอาเอกสารนะครับไปให้พี่ชายพนักงานซึ่งพี่แกก็ดูสงสัยเล็กน้อยครับส่วนสามพ่อลูกเนี่ยก็แบบนั่งหน้าสลอนเลยครับก่อนที่พี่พนักงานจะได้ประทับตาให้ครับจากนั้นพอทำเรื่องเสร็จคาซึกิก็บอกว่าพี่พนักงานบอกไว้ว่าให้พวกเขาเนี่ยไปหาดูโรงเรียนอนุบาลก่อนเพื่อรอระบบราชการเนี่ยอนุมัติให้เสร็จแต่พอจะเดินไปหาครับเจ้าเลเนี่ยก็ดันจะขอกลับนะครับคาซึกิก็เลยต้องลากไปด้วยเลก็บอกไปกูกูไม่เอาแล้วพอไปถึงที่แรกครับคุณป้าที่เหมือนครูใหญ่เนี่ยก็ได้ถามว่าพวกเขาเนี่ยมาที่นี่เป็นที่แรกใช่ไหมและทั้งสองคนเนี่ยก็เป็นพ่อของเด็กคนนี้ใช่ไหมทั้งสองพ่อก็มองหน้ากันครับก่อนที่คาซึกิจะบอกว่าใช่มิริจังก็บอกว่าพวกเขาเป็นพ่อหนูละคุณพ่อคาซึกินี่ทำอาหารเก่งมากๆเลยนะและก็ทำข้อมูลปลอมให้หนูได้เข้าเรียนด้วยละคาซึกินี่ก็ถึงกับหน้าเหวอเลยครับก่อนที่จะหันไปทำหน้าขำๆกับครูใหญ่ครับแต่มิริจังก็ยังไม่หยุดแค่นั้นน้องก็ได้บอกอีกว่าพ่อเลได้ยิงปืนแม่นมากๆคาซึกินี่เหวอเลยครับบอกว่าเป็นแค่เกมนะครับปืนปลอมๆแต่น้องก็บอกว่าไม่ใช่นะมันคือปืนจริงต่างหากพวกเขาเนี่ยทำงานที่ไม่ดีแต่ก็บอกว่าพอโตขึ้นเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังเจ้าลิงน้อยของพ่อได้เผาพ่อหมดเปลือกเลยก่อนที่คุณพ่อนะครับจะได้พามิริจังเนี่ยออกมาจากโรงเรียนอนุบาลแห่งนั้นและทั้งสามพ่อลูกก็ได้ไปหาที่ฝากเลี้ยงเด็กที่ใหม่กันครับพ่อคาซึกิก็ดุน้องไปนะครับว่าเรื่องที่พูดไปเนี่ยห้ามพูดเด็ดขาดและก็สอนว่าครั้งหน้าให้พูดแค่ว่าพ่อเขาพูดแบบนี้แหละค่ะแค่นั้นก็พอละเข้าใจเปล่า น้องก็บอกว่าน้องเข้าใจนะครับและก็บอกว่าจะเป็นเด็กดีด้วยคาสกินี่ก็ตัดพ้อนะครับว่าน้องจะเข้าใจจริงๆพอไปถึงที่ต่อมาครับทั้งสามนี่ก็มุ่งมั่นมากๆฟังนะลูกทำตามที่แผนเราฝึกไว้ก็พอแล้วซึ่งน้องก็บอกว่าน้องจะพยายามครับพอเข้าไปในโรงเรียนอนุบาลครับเลนี่ก็แอบเนียนนะครับที่จะชิ่งแต่คาสกิก็ลากคอมันมาได้อยู่ดีครับเลนี่เครียดเลยซึ่งพี่สาวพี่เลี้ยงคนนี้นะครับเธอก็มีชื่อว่าแอนนาเป็นสาวหุ่นอวบนะครับนุ่มนิ่มท่าทางใจดีกับเด็กๆดูไปดูมานี่เธอก็น่ารักดีครับเธอก็ได้ถามนะว่าหนูชื่ออะไรเหรออายุเท่าไรมิริจังก็บอกว่าอุนาสกะมิริค่ะอายุสี่ขวบส่วนบักคาสกิก็เหมือนกันครับผมคุรุสึคาสกิอายุยี่สิบแปดครับพี่สาวนี่ก็แอบแซวนะครับว่าคุณพ่อนี่จะเข้าเรียนเหมือนกันเลยคะแม่รู้จักตบมุกซะด้วยเลนี่ก็ยิ้มเลยครับขำที่เพื่อนทำตัวเปินๆครูแอนนาก็ถามนะว่าพวกคุณทั้งสองคนเนี่ยเป็นพ่อสินะคาสกิก็บอกว่าใช่ครับพอดีว่าเรื่องมันยาวน่าส่วนน้องมิริจังก็ทำตามแผนครับบอกว่าพ่อเขาบอกมาอย่างนั้นน่าซึ่งครูแอนนานะครับก็ได้ตั้งคำถามต่างๆมากมายก่อนที่ครูแอนจะได้ถามมิริจังว่ามิริจังมีความสุขไหมที่มีพ่อสองคนน้องก็บอกว่ามีความสุขมากๆเลยค่ะเพราะว่าทั้งสองคนเนี่ยเป็นเพื่อนเล่นให้กับหนูและมีเวลาให้หนูตลอดเวลาเลยก่อนที่น้องนะครับจะได้กระซิบบอกครูแอนนาว่าพ่อน่ะพวกเขาไม่ได้ทำงานอะไรที่ไม่ดีหรอกนะคะครูแอนนี่ก็งงเลยครับน้องพูดอะไรแปลกๆคาสกินี้เลิ่กลั่กเลยครับชิบหายละคือว่าพวกเราเนี่ยทำงานปกติธรรมดานี่แหละครับเช่นว่าทำความสะอาดเมืองอะไรแบบนี้นะครูแอนเนี่ยก็ถามนะว่าคงจะยุ่งมากเลยสินะเลก็บอกว่าพวกเราตกงานนะครับคาสกินี่ก็แบบเงียบๆไปเลยแกนะครูแอนเนี่ยก็เข้าใจครับว่าเวลาทำงานเนี่ยคงยากที่จะดูแลมิลิจังได้ส่วนคุณลุงข้างๆนะครับที่เหมือนครูใหญ่เนี่ยก็บอกว่าพวกเราจะช่วยดูแลและก็ช่วยคุณให้มากที่สุดเลยครับถ้ามีอะไรสงสัยก็ถามได้นะครูแอนนาก็เสริมว่าผู้ปกครองสามารถเข้ามาดูลูกๆได้ตลอดเวลาเลยและพวกเราก็รับเด็กตลอดอย่างไงก็ฝากตัวด้วยนะมิลิจังมิลิจังก็ดีใจสุดๆครับที่ตอนนี้เนี่ยเธอสัมภาษณ์ผ่านแล้วครับพ่อกลับมาถึงบ้านครับคาสกิกับเลก็มาฉลองกันซึ่งตอนนี้นะครับเอกสารราชการนี่ก็ผ่านการตรวจสอบเรียบร้อยแล้วซึ่งตอนนี้นะครับพ่อๆเนี่ยก็ต้องมาเตรียมตัวกันที่จะพาลูกเข้าเรียนจากนั้นคาสกิก็ได้เปิดคู่มือดูครับซึ่งในคู่มือนะครับก็ให้ซื้อของต่างๆมากมายเอาไว้ให้ลูกไปโรงเรียนอนุบาลตั้งแต่แปรงสีฟันยันเครื่องแต่งกายเลยครับรวมทั้งผ้ากันเปื้อนด้วยคาสกิก็ไม่รู้นะครับว่าสม็อกหรือว่าผ้ากันเปื้อนนี่คืออะไรเลก็บอกว่าคงเป็นคุกกี้ละมั้งจากนั้นในวันต่อมาสามพ่อลูกก็ได้พากันไปร้านเสื้อผ้าครับซึ่งร้านดังกล่าวนะครับมันก็เป็นร้านหรูคุณหนูเกินมิลิจังนี่ตาเป็นประกายเลยครับมีแต่เสื้อผ้าสวยๆทั้งนั้นคาสกิก็บอกว่าข้อแรกของการเข้าสังคมนั้นคือเราจะต้องมีเครื่องแต่งกายที่ดูดีเลก็ถามว่าจะจริงเหรอคาสกิก็บอกว่าคุณหนูอย่างนายเนี่ยไม่รู้เรื่องนี้ได้ไงเนี่ยคนทั่วไปน่ะเขาตัดสินจากการแต่งกายภายนอกนะไม่รู้เหรอตูน่ะรู้นะเพราะตูเรียนมาคาสกิได้กล่าวไว้ซึ่งคาสกิก็ได้พาเลยนะครับไปซื้อของแบรนด์เนมเลก็ถามนะว่าพวกเราต้องแต่งตัวด้วยเหรอคาสกิก็บอกว่าแน่นอนพวกเราจะต้องแสดงให้พวกเขาเห็นว่าเราเป็นผู้ปกครองที่มีสไตล์และทั้งสามคนนะครับก็ได้พากันกลับบ้านซึ่งของที่ซื้อมานี่ก็เยอะมากๆกองเป็นภูเขาเลยน้องมิลลี่ก็ถามนะว่าหนูจะได้ไปโรงเรียนอนุบาลแล้วใช่ไหม คาซึกิก็บอกว่าแน่นอนเริ่มพรุ่งนี้เลยน้องก็ดีใจมากๆครับวิ่งเข้าไปกอดขาพ่อขอบคุณนะคะคุณพ่อคาซึกิแล้วตอนนั้นครับเลก็ได้ไปเจอในคู่มือครับว่าของใช้นักเรียนเนี่ยต้องเขียนชื่อเด็กใส่ไว้ด้วยคาซึกิก็ถามนะว่าหมดเลยเหรอเลก็บอกว่าเออหมดเลยคาซึกินี่ก็เข่าอ่อนเลยครับหันไปมองของใช้นี่เต็มไปหมดและเขาต้องทำให้เสร็จในคืนนี้ด้วยครับพอพรุ่งนี้ต้องไปโรงเรียนแล้วเลก็พูดต่อแล้วว่าเราต้องเขียนชื่อโดยการถักด้ายทำการปักชื่อลงไปในเสื้อผ้าของน้องคาซึกินี่เวอร์เลยครับตูไม่ทำหรอกเว้ยยุ่งยากชิบหายเลก็จี้ใจดำนะครับนายจะละทิ้งมิริจังเหรอนายคิดดีหรือเปล่าคาซึกินี่ก็แบบกัดฟันเลยครับตูรักลูกสาวตูไปซื้อเข็มก็ได้เฟ้ยแล้วในขณะที่เลนะครับรอคาซึกิกันจากการซื้อเข็มกับด้ายเขาก็ได้มาเขียนชื่อด้วย marker นะครับใส่ผ้าของมิริจังมิริจังก็บอกว่าอยากทำด้วยเลก็เลยเอา marker สีชมพูครับให้กับน้องและก็บอกว่าเขียนตามต้องการได้เลยพอคาซึกิกลับมาครับมิริจังก็ได้เอาของที่เขียนเนี่ยไปโชว์ให้พ่อดูแต่ของที่บ้านนะครับมันก็ดันเป็นเสื้อแบรนด์เนมราคาแพงซะงั้นคาซึกินี่เวอร์เลยครับรู้หรือเปล่าว่ามันราคาเท่าไหร่ช่างมันเถอะตอนนี้เหลือเวลาไม่มากแล้วจากนั้นพ่อคาซึกิก็ทำการปักชื่อลูกครับมือของพ่อคาซึกินี่มีแต่แผลทั้งนั้นเลยครับก่อนที่เขาจะได้เห็นว่าพ่อเลดี้น็อกไปซะแล้วไอชิบหายหลับก่อนตูซะงั้นแล้วตูจะจัดการยังไงทันวะเนี่ยอาจากนั้นในวันต่อมาพ่อพ่อก็ได้พาลูกสาวนะครับไปถึงโรงเรียนซึ่งพวกเขาสามคนนะครับก็แต่งตัวที่แจ่มแมวมากๆเฟี้ยวเกินพอแม่บ้านคนอื่นเห็นนะครับพวกเขาก็พากันมองใหญ่เลยครูแอนนานี่ก็ตกใจเหมือนกันครับเด่นเกินแม่แม่ก็ถามครูแอนนานะครับว่าพวกเขาเป็นใครครูแอนนาก็บอกว่าพ่อของน้องมิลลี่จังนะคะเธอเพิ่งจะมาเรียนที่ห้องยีราฟวันนี้ซึ่งคาซึกินะครับก็ได้ทำการส่งสายตาวิ่งวิ่งให้กับเหล่าแม่บ้านซึ่งเหล่าแม่บ้านนะครับก็ได้ทำการทักทายกับแต่พอรับสายตานะครับพวกเธอก็ชัดกันทันทีเฮ้ยคุณเห็นคุณพ่อสุดฮอตสองคนนั้นป่ะเสื้อพวกเขาดูแพงมากๆเลยพวกเขาต้องรวยแน่ๆคุณครูแอนนาก็ชมสองพ่อนะครับว่าแต่งตัวเท่จังเลยนะครับวันนี้เนี่ยยังกับว่าเป็นมาเฟียแน่เลเนี่ยก็หลุดปากออกมานะครับว่าเขานี่เป็นนักฆ่าคาซึกินี่สะกิดเลยครับเอ็งจะไปบอกเขาทำไมล่ะเนี่ยครูแอนนานี่ถึงกับตาถลนเลยครับซึ่งแม่แม่นี่ก็จ้อกันใหญ่เลยครับนักฆ่าละว้าวอยากให้มาฆ่าฉันจังเลยฉันเองก็อยากจะให้มากระทืบพ่อบ้านของฉันเหมือนกันแล้วจากนั้นครูแอนนานะครับก็ได้ชมมิลลี่จังว่าวันนี้แต่งตัวน่ารักจังเลยน้องก็เขินนะครับก่อนที่ครูแอนนาจะได้พาพ่อๆนะครับไปชื่นชมห้องเรียนซึ่งก่อนที่จะเข้าไปทุกครั้งนะครับคุณผู้ปกครองที่มาที่นี่เนี่ยจะต้องทำการสแกนบัตรด้วยครับเพื่อเช็คว่ามีใครเข้าออกบ้างแล้วครูแอนนานะครับก็ได้พาสองพ่อหนึ่งลูกเนี่ยไปดูสถานที่ต่างๆไม่ว่าจะเป็นที่เก็บเสื้อผ้าที่แขวนผ้าเช็ดและก็อื่นๆอีกมากมายครับคาสกินี่ตาเหลือกเลยครับนี่ฉันต้องจำหมดเลยปะเนี่ยก่อนที่ครูแอนนาจะบอกว่าคุณพ่อเนี่ยอย่าลืมบันทึกข้อมูลประจำวันของลูกสาวด้วยนะคาสกิก็บอกว่าอ๋อผมเขียนมาแล้วนะครับแต่พอครูแอนนาได้เปิดดูครับเธอก็ได้พบว่าข้างในสมุดโน้ตนั้นมีข้อความเขียนไว้ครับว่าเมื่อคืนเนี่ยฉันเขียนชื่อของมิลลี่จังทั้งคืนเลยตอนนี้ฉันง่วงสุดๆอยากจะพักมากๆเลยครูแอนนานี่ก็หัวเราะนะครับก่อนที่จะพูดว่านี่มันบันทึกประจำวันของคุณพ่อนี่คะแต่ไม่เป็นไรหรอกเพราะปกติแล้วเนี่ยทางเราจะเขียนบันทึกประจำวันให้กับน้องๆอยู่แล้วแต่มันก็มีบ้างที่คุณแม่หลายคนเนี่ยจะใช้สมุดดังกล่าวในการระบายอารมณ์คาซึกินี่ก็เขินเลยครับส่วนเลก็แซวว่านี่เองเขียนเหตุการณ์ของชีวิตเองเหรอเนี่ยคาซึกินี่ก็แบบเงียบไปเลยแกนะแกได้หลับก่อนฉันอีกเมื่อคืนน่ะจำไม่ได้เหรอ ก่อนที่พ่อคาซึกิจะได้เอาข้าวเที่ยงนะครับฝากมาให้มิริจังครูแอนนาก็ตกใจเลยครับใจโคตรมิริจังก็บอกว่าคุณพ่อนี่ทำกับมือเลยนะครูแอนนาก็บอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยข้าวเที่ยงพวกเราจัดไว้ให้เด็กๆแล้วขอโทษนะมิริจังฉันคงต้องให้พ่อของหนูเนี่ยเอาข้าวเที่ยงกลับบ้านไปนะน้องมิริจังก็เสียใจเลยครับจากนั้นสองพ่อนะครับก็ได้ส่งลูกให้กับครูแอนนาดูแลมิริจังก็ได้โบกมือลาพ่อครับพ่อออกมาจากโรงเรียนอนุบาลครับคาซึกิเนี่ยก็สดชื่นมากๆภารกิจเสร็จไปแล้วหนึ่งอย่างก่อนที่จะลากเลนะครับไปหาเคียวจังเพื่อของานทำเลก็บอกว่าปล่อยตูไปเถอะตูอยากเล่นเกมทางด้านมิริจังน้องก็ได้ไปที่สนามเด็กเล่นครับซึ่งน้องเนี่ยก็อยากเล่นกับเพื่อนๆมากๆแต่เพื่อนผู้ชายนะครับที่น้องเก็บบอลให้เนี่ยกลับมองน้องตั้งแต่หัวจรดเท้าและก็ปฏิเสธน้องไปครับมิริจังก็ได้แต่ยืนงงครับว่าทำไมเขาไม่ให้เล่นด้วยน้องก็เลยไปขอเล่นกับเด็กหญิงสองคนครับที่กระบะทรายเด็กสองคนนะครับก็บอกว่าเดี๋ยวเธอจะเปื้อนเอานะก่อนที่เด็กชุดชมพูนะครับจะบอกว่าไปเถอะฮินาตาจังมิริจังเนี่ยก็ได้แต่ยืนงงครับว่าทำไมเพื่อนๆเนี่ยกลัวเธอเปื้อนทางด้านสองพ่อครับตอนนี้พวกเขาก็โล่งใจมากๆที่พามิริจังเนี่ยไปฝากอนุบาลได้เคียวที่ผ่านมาก็บ่นนะว่าตกงานแบบนี้เนี่ยพวกแกยังจะสบายใจอีกนะคาซึกิก็เลยของานจากเคียวจังครับได้โปรดเอางานให้พวกเราเถอะพวกเราจะทำให้ดีที่สุดเคียวเนี่ยก็ยังงอนอยู่ครับและก็บอกว่าฉันกำลังคิดอยู่ก่อนที่คาซึกิจะนึกขึ้นได้ครับว่าต้องไปรับมิริจังแล้วเขาก็เลยลากเลออกจากร้านไปครับส่วนเคียวเนี่ยก็ได้แต่สงสัยครับว่าทั้งสองหนุ่มเนี่ยทำไมทำตัวแปลกๆพอไปรับมิริจังครับคาซึกิก็ถามว่าเป็นไงวันแรกในโรงเรียนอนุบาลสนุกไหมมิริจังก็อึกอักครับก่อนจะบอกว่าถึงแม้ไม่ค่อยเข้าใจเท่าไหร่แต่มันก็ดีละมั้งคะสองพ่อเนี่ยก็มองหน้ากันเลยครับไม่เข้าใจว่าน้องจะสื่ออะไรแล้ววันต่อมาครับคาซึกิก็ได้มารับมิริจังคนเดียววันนี้น้องก็ทำหน้าเศร้าๆครับและก็บอกว่าไม่เหมือนที่หนูคิดไว้เลยจากนั้นในวันต่อมาต่อมาครับคาซึกิก็ได้เห็นว่าน้องนี่ทำหน้าเศร้าๆครับยิ่งนานๆไปเนี่ยก็ยิ่งเศร้าลงเศร้าลงก่อนที่ในวันหนึ่งครับคาซึกิจะได้แอบไปดูที่ห้องเรียนและก็ได้เห็นว่ามิริจังนี่นั่งอยู่คนเดียวครับไม่มีใครเล่นด้วยครูแอนนาก็ได้เข้ามาทักคาซึกิครับและก็ถามว่ามีอะไรหรือเปล่าคะคาซึกิก็ถามว่ามิริจังอยู่ที่นี่เป็นยังไงบ้างครูแอนนาก็บอกว่าเธอเขียนลงโน้ตไว้บ้างแล้วเกี่ยวกับชุดของเธอคาซึกิก็เขินเลยครับตูไม่ได้อ่านโน้ตเลยสักนิดเลยนี่หว่าครูแอนนาก็พูดต่อว่าชุดของเธอนั้นมันทำให้เธอเข้าหาคนอื่นได้ยากเธอก็เลยไม่มีเพื่อนนะคะก่อนที่เธอจะได้มองไปที่มิริจังที่กำลังอ่านหนังสืออยู่คนเดียวครูแอนนาก็ถามนะว่าคุณพ่อพอจะมีชุดปกติให้น้องบ้างไหมคะที่พอจะทำให้น้องเนี่ยกล้าจะไปเล่นเพื่อนกับเพื่อนคาซึกิก็บอกว่าเขาไม่รู้แหล่งขายของครับครูแอนนาที่อยากช่วยนะครับก็บอกว่าปล่อยให้เป็นหน้าที่ของฉันเองค่ะฉันรู้ว่าซื้อได้ที่ไหนพอได้รับคำแนะนำจากครูแอนนาแล้วครับทั้งสามพ่อลูกนะครับก็ได้ไปที่ร้านเสื้อผ้าสำหรับเด็กซึ่งน้องก็ดีใจมากๆวันนี้ได้มาช้อปปิ้งอีกแล้วพอเข้าไปข้างในนะครับเสื้อผ้าของใช้เนี่ยก็ราคาถูกมากๆไม่ใช่แค่เมริจังครับที่ตื่นเต้นในการช้อปปิ้งครั้งนี้พ่อเรเองก็เหมือนกันครับเดี๋ยวเองก็ด้วยเหรอไม่สิคาซึกิก็ด้วยครับร้องไห้จักเลยทำไมไม่มีใครบอกตูตั้งแต่เนิ่นๆวะแล้วจากนั้นทั้งสามพ่อลูกก็ได้ทำการซื้อของซะเต็มรถเข็นเลยครับคาซึกิก็พูดนะว่าตูจะไปสมัครสมาชิกร้านนี้ก่อนที่มิริจังจะได้เอาตุ๊กตาน่ารักน่ารักครับและก็ถามว่าหนูเอาอันนี้ได้ไหม คุณพ่อนี่ก็ใจป้ำมากๆครับบอกว่าเอาเลยลูกอยากได้อะไรก็เลือกเอาเลยก่อนที่ทั้งสามพ่อลูกนะครับจะได้ไปซื้อจักรยานคุณแม่ต่อคาซึกิก็บอกนะว่านี่ไม่ใช่จักรยานคุณแม่แต่เป็นจักรยานคุณพ่อต่างหากพอกลับมาถึงบ้านครับคาซึกิถึงกับออกปากครับว่าการช้อปปิ้งครั้งนี้เนี่ยมันจะเป็นการช้อปปิ้งที่ดีจริงๆซึ่งเลก็พูดขึ้นมานะครับว่าเราต้องปักชื่อให้เธอด้วยคาซึกินี่ก็แบบเงียบไปเลยจะประกาศความสุขดีวะก่อนที่มิริจังจะได้เอาเสื้อตัวหนึ่งครับมาถามพ่อว่าหนูใส่เสื้อตัวนี้ไปโรงเรียนพรุ่งนี้ได้ไหมพ่อก็บอกว่าเอาเลยลูกจะเอาชุดนี้ไปมุดโคลนที่ไหนก็ได้น้องนี่ก็รู้สึกแปลกๆครับที่พ่อเข้มงวดได้พูดแบบนั้นก่อนที่น้องจะได้ยิ้มออกมาแล้วจากนั้นในวันต่อมาพ่อคาซึกิก็ได้ปั่นจักรยานครับพามิริจังไปส่งโรงเรียนพอทั้งสองคนมาถึงโรงเรียนครับครูแอนนาก็ชมนะว่ามิริจังชุดน่ารักจังเลยเข้ากันสุดๆน้องนี่ก็เขินเลยครับบิดไปบิดมาก่อนที่ครูแอนนาจะได้ทำนิ้วโอเคครับให้กับคาซึกิประมาณว่าดีมากๆเลยค่ะและพอมิริจังได้ลงสนามเด็กเล่นครับน้องนี่ก็ไม่กล้าไปเล่นกับเพื่อนพ่อเห็นดังนั้นนะครับเขาก็ได้เอาลูกบอลเนี่ยเตะไปให้น้องและก็ให้น้องส่งให้เขาคืนก่อนที่คาซึกิจะได้โชว์ลีลาเด็ดนะครับเด็กๆที่เห็นอยู่เนี่ยก็มาดูว่าเขาทำอะไรก่อนที่น้องชมพูกับฮินาตะจังนะครับจะมาคุยกับมิริจังว่าพ่อมิริจังสุดยอดไปเลยเท่สุดๆและจากนั้นคาซึกิก็ได้ส่งบอลให้กับเด็กๆครับก่อนที่เขาจะได้ส่งบอลให้กับน้องมิริจังจากนั้นเด็กๆก็ยอมเล่นกับมิริจังครับมิริจังท่ามกลางเพื่อนๆเนี่ยช่างเป็นภาพที่อบอุ่นจริงๆซึ่งนี่นะครับก็ต้องขอบคุณพ่อเลยและก็พ่อคาซึกิที่ทำให้น้องมิริจังนั้นมีวัยเด็กที่สดใสแบบนี้และพอถึงเวลาเลิกเรียนครับมิริจังเนี่ยก็มีเพื่อนสนิทเป็นเด็กสาวสองคนมีชื่อว่าฮินาตะจังกับโคโตริจังที่กำลังโบกมือบ๊ายบายน้องครับดูเหมือนว่าวันนี้เนี่ยมิริจังจะสนุกมากๆพอกลับมาถึงบ้านครับพ่อคาซึกิก็ได้ทำการเซอร์ไพรส์มิริจังพอเปิดตาน้องออกครับน้องก็ได้พบว่าตอนนี้น้องมีห้องส่วนตัวแล้วมิริจังนี่ก็ดีใจมากๆครับวิ่งเข้าไปเล่นในห้องของตัวเองก่อนที่จะเข้าไปกอดสองพ่อครับและก็บอกว่าขอบคุณนะคะคุณพ่อและเรื่องราวจะเป็นยังไงต่อไปติดตามได้ในตอนหน้าครับ